มื้อวานนี่ฝนตก ฝนตกยายบ่ได้ออกมา มื้อนี้ก็เลยออกมาส่องเบิ่ง โอ้ย ฝนแฮงกว่าบ้าน เบิ่งสางทางนี่มัน ยายว่าน้ำมันเต็ม มาฮอดปากสางหม่องทางเข้าแล้ว อัดปากสางไว้ มันอยู่บ่ซั่นเด้ คันแม่นมันอยู่ มันบ่ออกปากท่อ นี่คือปากท่อเด้ค่ะพี่น้อง คันมันบ่ออกปากท่อ มันก็สิขึ้นมาฮอดพี้ละน้ำ ฮอดหม่องอีพ่อลาวเฮ็ดไว้ทางเข้า แสดงว่าน้ำมันอยู่อยู่ คันมันบ่อยู่มันก็ออกมาส่องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เพราะว่าท่อเคยเป่งน้ำลง ยามเกี่ยวข้าวเพิ่นสิปล่อยน้ำมาลงสาดีค่ะ วันนี้อัดก็เลยอัดไว้ แสดงว่ามันบ่ออกไป เพราะว่าท่อมันอยู่ฝุ่นต่ำๆ มันก็สิขึ้นมาฮอดพี้ละบาดนี้ สงกรานต์ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งค่อยสิมาเบิ่งมาแล ปลูกอิหยังก็สิปลูกได้ง่ายละบาดนี้ ดินซุ่มหมดแล้ว ก้นง่ายแล้วค่ะ นี่ก็ความสุขของชาวนาเนาะจ้า สงกรานต์แล้วก็สิเริ่มปลูกพริกปลูกเขือปลูกสิ่งปลูกของแนวอยู่แนวกินล่ะ เบี้ยบักพริกเบี้ยบักฮุ่งยายก็สดชื่น สิงามอยู่ถืกฝน ว่าสิมาหดก็เสียเลย สิบ่หดดอก มาเบิ่งซื่อๆ พุ้นน่ะ น้ำก็ไหลอยู่จากจากอยู่ ยายก็ว่าสิเอากระทกลกมา ที่ปลูกใส่ถุงมาวางนำเสานำเสานำเสา แล้วก็สิหาไม้มันเพียดให้มันเป็นข้าง ให้ลาวขึ้นนำข้าง ตอนนี้ก็กันเด็กน้อยไปนำในโต แล้วก็สิปลูกแนวกินไปพร้อมเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านกลับหยังก่อน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิเป็นพิธีรดน้ำดำหัวผู้เฒ่า ยายก็สิไปร่วมงานนำเพิ่น ยายก็เป็นผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง เป็นผู้เฒ่าแล้ว <laughs> ไปร่วมงานนำเพิ่นอยู่ อบต. เพิ่นน่ะ กอไผ่กิมซุงกะมาหดน้ำไว้อาทิตย์ละเทื่อย่านตาย ก็เลยฝนตกมาใส่ค่ะ นี่บ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดต่ออยู่ค่ะพี่น้อง สงกรานต์ก่อน ไปสงกรานต์ก่อน